สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเมนูหอยทอดสูตรโบราณนะครับผม อันนี้จะมีหัวใจไก่ย่างเลยนะครับผม ผมทนความหอมของหัวใจไก่ย่างเตาถ่านไม่ไหวจริงๆครับ หอมจริงๆ มาครับมาลุยกันเลย มาครับ ขอลองหัวใจไก่ครับ หอมมากครับ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมากครับ น่าทานมากครับเพื่อน อร่อยมากครับ ช่ำๆเลยเพื่อนๆช่ำๆ คำใหญ่มาก ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูหอยทอดสูตรโบราณนะครับผม แป้งนี่กรอบมากเลยครับแล้วก็หอยนี่เด้งมากเลยครับเพื่อนๆเป็นเมนูแนะนำอีกแล้วนะครับผมหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับผมอร่อยด้วยครับผมมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทานอะไรกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากให้ผมทานอะไรหรืออยากแนะนำอะไรให้ผมมาทาน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดี เก่งจังเลยเก่งจังเลย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย